สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ EP ที่ 62 ค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดนครนายก เดินทางกันตอนเช้าแบบนี้นะคะ หาอะไรรองท้องรับประทานอาหารกันก่อนค่ะ ร้านนี้นะคะมีอาหารมากมายหลากหลายเมนูให้เราได้เลือกรับประทานกันค่ะ เดี๋ยวเราทานกันอิ่มแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวเดินทางกันต่อได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเหมาะสำหรับสายมูทุกท่านค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวชมวัดมณีวงศ์ค่ะ สุดยอดแห่งดินแดนวังบาดาลนะคะ เมืองพญานาคล้วนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ วัดมณีวงศ์นะคะ เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายค่ะ ตั้งอยู่ในหมู่ที่ 2 นะคะ บ้านหนองกระเพาะตำบลดงละครอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกค่ะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ 7 ไร่ 2 งาน 1 ตารางวานะคะ ปัจจุบันมีพระอธิการทองใบเป็นเจ้าอาวาสค่ะ วัดมณีวงศ์แห่งนี้นะคะ เป็นวัดเก่าแก่ค่ะที่สายบุญแล้วก็สายมูทั้งหลายเนี่ยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะถ้ำพญานาคนะคะ มีความงดงามอลังการเป็นอย่างมาก โดยมีความเชื่อในกลุ่มผู้ที่มีจิตศรัทธาว่า ถ้าใครได้กราบไหว้ขอพรจากองค์พญานาคแล้วนะคะ ก็จะได้รับความเมตตาประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็มีโชคลาภอย่างต่อเนื่องนะคะ ทางด้านหน้าของวังบาดาลนะคะ จะพบกับสะพานที่เป็นประติมากรรมปูนปั้นค่ะจำลองการข้ามห้วงนรกนะคะ ตัวสะพานจะเป็นพญานาค5เศียรค่ะ พร้อมองค์พญานาคจำแลงนะคะ ที่อยู่ในสระบัว ซึ่งด้านถัดไปของสระบัวนะคะ จะเป็นห้วงนรกที่มีมือจำนวนมากชูขึ้นมาค่ะ ถือว่าเป็นงานศิลปะชั้นยอดนะคะ ที่มีความประณีตและก็แฝงคติธรรมได้ข้อคิดเป็นอย่างดีเลยค่ะ เริ่มต้นตรงนี้เลยค่ะ ท่านก็จะได้พบกับพระพุทธรูปต่างๆ มากมายเลยนะคะ มีมุมให้เราได้กราบไหว้บูชาสักการะ แล้วก็ทำบุญกันอย่างมากมายเลยค่ะ จูนติดมุมไหนนะคะ ไปแวะมุมนั้นเลยค่ะทำบุญกันคนละเล็กคนละน้อยคนละนิดคนละหน่อยนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในวังบาดาลค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา ดิฉันบอกตรงๆเลยนะคะดิฉันตื่นเต้นมากเลยค่ะ ดิฉันเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ดิฉันมีความรู้สึกว่าดิฉันอยากจะเข้าไปถ่ายรูป ดิฉันจะเข้าไปขอพร ดิฉันจะเข้าไปทำทุกอย่างเลยค่ะ วังรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราชนะคะ หรือว่าถ้ำพญานาคของวัดมณีวงศ์ได้จำลองเป็นวังบาดาลค่ะ ที่มีพญานาคทั้ง 4 ตระกูล คือตระกูลวิรูปักษ์ค่ะ สีทอง ตระกูลเอราปถะนะคะ สีเขียว ตระกูลฉัพพยาปุตตะสีรุ้ง แล้วก็ตระกูลกันหาโคตมะสีดำค่ะ แล้วก็บริวารรวมแล้วมากกว่า 1,000 ตัวนะคะ พญานาคที่นี่นะคะ ถูกปั้นด้วยลวดลายแกะสลักที่มีศิลปะอ่อนช้อยค่ะ ซึ่งในถ้ำนะคะ ได้ประดับประดาตกแต่งด้วยแสงไฟสีต่างๆนะคะ ให้ความรู้สึกราวกับว่าได้เข้าไปอยู่ในวังบาดาลที่เป็นสถานที่ของเหล่าพญานาคจริงๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะมองไปมุมไหนนะคะ ก็จะเห็นประติมากรรมปูนปั้นพญานาคที่งดงามเต็มไปหมดนะคะ และภายในถ้ำนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะ ดิฉันนะคะขอแนะนำเครื่องไหว้บูชาองค์พญานาคค่ะ คือจะต้องถวายน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ดอกไม้นะคะ เช่น ดอกบัว ดอกดาวเรือง ดอกมะลิค่ะ หมากพลูนะคะ ผลไม้ก็เป็นผลไม้นะคะ ที่มีตามฤดูกาลที่เป็นมงคลค่ะ หรือว่าจะไหว้โดยไม่ต้องใช้ธูปนะคะ ไม่ถวายของใดๆก็ได้ค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือให้บูชาโดยใช้ภาวนาคาถานะคะ แล้วก็ตั้งจิตให้มั่นค่ะ มีความศรัทธาเป็นสำคัญ นอกจากนี้นะคะ ตามจุดต่างๆ ทั่วทั้งวังพญานาคนะคะ จะมีหุ่นขี้ผึ้งจำลองค่ะ ของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ ที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวพุทธอีกมากมายเลยค่ะ เช่น พระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ ท่านพุทธทาสภิกขุ หลวงปู่มั่น และก็ครูบาศรีวิชัยเป็นต้นค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นออเดิร์ฟเล็กๆค่ะ ให้เราตื่นตาตื่นใจนะคะ กับกรุสมบัติของวังพญานาคนะคะ โกยทรัพย์โกยเงินโกยทองโกยเข้ากระเป๋ากันได้เลยค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา ที่นี่นะคะ นอกจากประติมากรรมที่สวยงามแล้วนะคะ ก็ยังขึ้นชื่อเรื่องการขอเงินขอโชคนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะ มาที่นี่แล้วนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆค่ะ ขอเงินนะคะ ขอเงินเยอะๆค่ะ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้เฮงรวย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 กันไปเลยนะคะ เมื่อเดินมาถึงบริเวณนี้แล้วนะคะ ท่านก็จะได้พบกับพระรัตนมณีมหาบาดาลค่ะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองอร่ามนะคะ เด่นตระหง่านประดิษฐานอยู่ท่ามกลางเหล่าพญานาคค่ะ เป็นภาพที่สวยงามอย่างมากเลยนะคะ ถือว่าที่นี่คือถ้ำพญานาคเมืองบาดาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ และตรงนี้ค่ะที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ บริเวณด้านหลังขององค์พระประธานค่ะ เป็นพื้นที่ของคลังมหาสมบัตินะคะ ที่เต็มไปด้วยเครื่องประดับค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทองนะคะ เพชรพลอยแล้วก็มุกสุดตระการตาค่ะ ที่ดูแล้วนะคะ สัมผัสได้ถึงความขลัง และก็ความศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ อยากได้นะคะ อยากได้หมดเลยค่ะ อยากรวยค่ะ อยากให้เป็นของจริงนะคะ แล้วก็เป็นของดิฉันค่ะ ดิฉันอยากได้ดิฉันโลภค่ะ คิดเล่นๆนะคะคุณผู้ชม ถ้าเป็นของจริงขึ้นมาหมดนี่เนี่ยเป็นของใครใครจะไม่เอาคะดิฉันเห็นดิฉันก็ตื่นตะลึงพรึงเพริดแล้วล่ะค่ะ ต่อให้เป็นแค่ของปลอมตรงนี้นะคะ ดิฉันก็มีความหวังค่ะ มีความหวังกับการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะคะ ที่ดิฉันกลับไปเฮงๆรวยๆปังๆ ดังแบบซุปเปอร์สตาร์กันไปเลยค่ะ ขอพรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดินทางกลับบ้านนะคะ ก็ทำมาหากินประกอบสัมมาอาชีพกันต่อไปค่ะ ไม่ใช่นั่งๆนอนๆนะคะ แล้วจะได้เงินได้ทองที่ไหนล่ะคะคุณผู้ชม ดิฉันขอพักการบรรยายไว้แค่นี้ก่อนค่ะ พูดมากแล้วก็เหนื่อยนะคะ ชมกันไปเองเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันท้ายคลิป มาแล้วค่ะคุณผู้ชมไปต่อกันเลยนะคะ วัดมณีวงศ์นะคะ แต่เดิมมีชื่อว่าวัดหนองกระเพาะค่ะ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมานะคะ ในปีพศ 2491 โดยมีพระครูสังฆรัตน์สุขุมนะคะ เป็นพระภิกษุรูปแรกค่ะที่มาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้นะคะ ต่อมาท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์ค่ะ เป็นพระครูวิสิตสังฆการีนะคะ จึงได้เปลี่ยนชื่อวัดมณีวงศ์ตามที่นักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่นเรียกกันค่ะ ออกมาทางด้านนอกแล้วนะคะ ก็จะพบกับพระอุโบสถค่ะสีทองเหลืองอร่ามเลยนะคะ สร้างขึ้นเมื่อปีพศ 2496 ค่ะ ด้านในโดดเด่นด้วยลวดลายงานแกะสลักนะคะ บริเวณกำแพงนะคะประดิษฐานหลวงพ่อศิวลีค่ะ ซึ่งเป็นพระประธานนะคะปูชนียวัตถุก็มีพระพุทธรูปปางป่าเลไลค่ะ อยู่ในอริยบทนะคะประทับนั่งบนก้อนศิลา และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีวิหารเซียนค่ะ ที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองนะคะ มีชื่อว่าหลวงพ่อพันล้านค่ะ หรือพระพุทธรัตนมณีศรีหทัยนเรศนะคะ วัดมณีวงศ์นะคะนับเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งค่ะที่มีอายุนับร้อยปีนะคะ เป็นวัดที่มีแต่ความร่มรื่นและก็สงบร่มเย็นค่ะ มีพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่พุทธศาสนิกชนเนี่ยให้ความเคารพบูชาหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรค่ะ ให้ประสบกับความสำเร็จนะคะ และความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ ถ้าใครมีเวลาว่างนะคะ หรือกำลังมองหาสถานที่เติมเต็มความสุขทางใจเนี่ยหรืออยากพาครอบครัวมาไหว้เสริมสิริมงคลนะคะ ใกล้ๆกรุงเทพก็แวะมาที่วัดมณีวงศ์แห่งนี้ได้เลยค่ะ ไหนๆก็มาแล้วนะคะ ไปต่อกันอีกที่หนึ่งค่ะ ถ้าเราจะบอกชื่อว่าวัดพรามณีเนี่ยก็คงฟังไม่ค่อยคุ้นหูแล้วนะคะ แต่บอกว่าวัดหลวงพ่อปากแดงเท่านั้นแหละค่ะ หลายคนร้องอ๋อกันเลยนะคะ โดยเฉพาะเซียนหวยทั้งหลาย วัดพรามณีนะคะ ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ ปัจจุบันนี้ก็มีอายุ100กว่าปีแล้วนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดนครนายกค่ะ ที่วัดพรามณีนะคะ มีชื่อเสียงกันที่รู้จักกันดีนั่นก็เพราะว่าที่นี่มีพระประธานศักดิ์สิทธิ์ในพระอุโบสถค่ะ เป็นที่เคารพนับถือกันอย่างกว้างขวางนะคะ ก็คือหลวงพ่อปากแดง หลวงพ่อปากแดงนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิค่ะ สร้างด้วยโลหะสำริดนะคะ หน้าตักกว้าง 49 นิ้ว สูง 1 เมตรค่ะ เป็นศิลปะสมัยล้านช้างนะคะ จีวรเป็นลายดอกพิกุลค่ะ พระโอษฐ์แย้มมีสีแดงเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ สิ่งที่เด่นสะดุดตาก็คือที่ปากของหลวงพ่อค่ะ มีสีแดงสดนะคะ เหมือนมีคนนำลิปสติกไปทาไว้ค่ะ ชาวบ้านจึงเรียกท่านว่าหลวงพ่อปากแดงนั่นเองค่ะ องค์หลวงพ่อนั้นนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้านนะคะ เชื่อกันว่าการมาไหว้หลวงพ่อปากแดงนะคะ จะช่วยให้ประสบความสำเร็จค่ะในสิ่งที่ต้องการ ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อนะคะ มีชื่อเสียงมากๆค่ะ เพราะมีผู้มาขอพรและประสบความสำเร็จนะคะ อีกทั้งยังมีชื่อในเรื่องของการเสริมดวงเสี่ยงโชค ขอเลขเด็ดอีกด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชม หลังจากไหว้พระนะคะ ขอพรจิตใจผ่องใสกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมแวะซื้อของฝากจากชาวบ้านจังหวัดนครนายกค่ะ กลับบ้านนะคะ ติดไม้ติดมือไปฝากคนที่บ้านด้วยค่ะ เหมือนเดิมละค่ะคุณผู้ชมค่ะก่อนกลับบ้านนะคะ แวะดินเนอร์กันก่อนค่ะ วันนี้นะคะดิฉันอยากจะดินเนอร์แบบว่าแซ่บๆอีสานอีสานค่ะ ที่นี่ร้านตำปากเปิดนะคะ สั่งกันแบบกระหน่ำน้ำเกงเลยค่ะ สั่งกันชุดใหญ่เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่รับชมกันจนถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์ให้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่กดติดตามนะคะ ส่วนใครไม่ไลค์ไม่ตามนะคะ ก็เรื่องของมึงเถอะค่ะ กดยากกดเย็นนะคะ จะไม่ไลค์จะไม่ตามอะไรฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นละค่ะรำคาญลำไยลำยองลำยงนะคะ กดยากกดเย็นมึงก็ไม่ต้องกดค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อๆไปนะคะว่าฉันจะพาคุณไปกินไปเดินไปชิมไปช็อปอะไรที่ไหนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ